สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลของโค้ชและก็นักกีฬาไทยของเราในต่างแดนให้แฟนลูกยางได้เชียร์กันพอสมควรเลยโดยจะเริ่มต้นกันที่ช่วง 6 โมงเย็นที่โค้ชชาวไทยของเราอย่างโค้ชเต้เผด็จศึกวรรณโชติจะพาทีมดึกจางฮานอยลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศคู่แรกพบกับทีมนินบินที่จะนำทัพมาโดยดาวรุ่งดีกรีทีมชาติ Vietnam ชุดซีเกมอย่างบิกเตียนที่จะถือได้ว่าเป็นศึกหนักไม่น้อยของทีมของโค้ชเต้แม้ที่ผ่านมาในรอบแรกทีมดึกซางของโค้ชชาวไทยจะสามารถชนะรวดมา3นัดและคว้าแชมป์กลุ่ม A มาได้โดยที่เสียไปแค่เพียงแค่2เซตเท่านั้นเพราะว่าทีมนินบินที่จะต้องเจอกันในรอบตัดเชือกนี้แม้จะเข้ามาเป็นอันดับ2ของกลุ่ม B แต่พวกเขาก็มีความแข็งแกร่งไม่น้อยแพ้ทีมเต็งแชมป์อย่าง Thong Tin ในรอบแรกมาแบบบุดหวิดเพียง2-3 เซตจึงถือได้ว่าเกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์ศักยภาพของโค้ชเต้และผู้เล่นของดึกซางถ้าพวกเขาผ่านนินบินเข้าสู่รอบชิงได้ทีมของโค้ชชาวไทยก็สามารถฝันถึงแชมป์ได้เหมือนกันหลังจากที่ผ่านมาทีมชุดใหญ่ของสโมสรแห่งนี้ต้องอกหักกับการเป็นแค่รองแชมป์มาหลายครั้งในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาจึงต้องรอดูกันครับว่าโค้ชเต้จะสามารถพาทีมทลายกำแพงไปสู่ความสำเร็จในครั้งนี้ได้หรือไม่ ส่วนคู่ต่อมาในเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งที่จะเป็นการแข่งขันของคู่ที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหลายๆคนน่าจะให้ความสนใจนั่นก็คือเกมรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ที่ทีม Kinh Bac บักนินของออนอุมาสิทธิรักษ์จะลงทำศึกกับทีมเต็งแชมป์สุดแกร่งอย่างสโมสร Thong Tin ที่นำทัพมาโดยผู้เล่นทีมชาติ Vietnam หลายรายไม่ว่าจะเป็นมือเซตเบอร์หนึ่งของทีมชาติ Vietnam ในปัจจุบันอย่างลำอวนหรือจะเป็นผู้เล่นที่เพิ่งตกเป็นข่าวกับทีมนครราชสีมาอย่างคิวชิง ดังนั้นเกมนี้จึงน่าจะเป็นเกมที่แอดมินมองว่าจะเป็นงานหนักถึงหนักมากสำหรับออนอุมาและก็เพื่อนร่วมทีม ดังนั้นจึงอยากให้แฟนๆชาวไทยเชียร์เกมนี้กันแบบเผื่อใจแล้วก็เข้าใจเพราะว่าศักยภาพทีมโดยรวมของ Kinh Bac บักนินเนี่ยเป็นรองทีมทหารอย่าง Thong Tin อยู่มากโดยในส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam เองนั้นก็ได้ให้ความสนใจกับเกมในรอบรองชนะเลิศนี้กันอยู่พอสมควรซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้มองว่าทีมของออนอุมานั้นคงยากที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการพลิกล็อกได้ในแมตช์นี้ อย่างชาว Vietnam คนแรกนี้ได้มองว่า มันไม่มีทางเลยที่ทีม Kinh Bac บักนินจะชนะจากบอลแรกไปถึงบอล2มันห่วยอย่างมากคืนนี้รอดูออนอุมาโดนบล็อกได้เลยทีม Thong Tin จะต้องชนะ3-0 เซตและสกอร์ของทีม Kinh Bac บักนินในแต่ละเซตจะไม่เกิน20แต้ม ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงออนอุมาว่านกนางแอ่นตัวเดียวเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้หรอกกลุ่มกำลังของ Thong Tin นั้นมีความสม่ำเสมอและมีการเล่นร่วมกันที่ดีฉันจึงยังคงต้องเอียงไปทางฝั่ง Thong Tin ที่จะเป็นผู้ชนะในแมตช์คืนนี้ ต่อมานี่ก็มองถึงเกมนี้ได้ว่าในตอนนี้ทีม Thong Tin นั้นแข็งแกร่งเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองถึงโอกาสคว้าชัยชนะของออนอุมาแล้วก็เพื่อนร่วมทีมในแมตช์นี้ว่า Kinh Bac บักนินเนี่ยมีการเล่นอยู่แค่แบบเดียวและการจ่ายบอลมันก็ช้าและก็จะทำให้ต้องโดนบล็อกมันไม่สามารถเอาชนะ Thong Tin ได้หรอกซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่าหากตัวเซตแค่รู้วิธีที่จะส่งบอลแต่แบบนั้น มันยากที่จะชนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ถ้ายังเอาแต่จ่ายบอลสูง ทีม Kinh Bac บักนินก็จะต้องร่วงหล่น ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า การเซตบอลของ Kinh Bac บักนินเนี่ยมันช้า เมื่อต้องเจอกับบุยงากับพามเฮียน ต่อให้อรอุมาก็จะต้องฟุบเช่นกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นว่า บอล2ของ Kinh Bac บักนินนั้นน่าเบื่อมาก ไม่สามารถที่จะหนีบล็อกได้เลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มาตัดพ้อต่อไปอีกว่า หากบอลแรกและบอล2ของ Kinh Bac บักนินเป็นแบบนั้น มันจะไม่สามารถที่จะชนะได้เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคาดการณ์ต่อผลการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยความเชื่อมั่นว่า ทำนายอย่างมั่นใจเลย Thong Tin จะชนะ 3-0 เซต แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า บอลมันยังไม่เริ่มหมุนเลยนะ ยังพูดอะไรไม่ได้หรอก วันก่อนทีมดินบินนำ 8-0 ยังพลิกกลับมาแพ้ได้เลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า มันมีโอกาสที่ Thong Tin จะเป็นฝ่ายชนะ แต่มันก็น่าที่จะไม่ใช่งานง่ายนะ ยามที่ Kinh Bac บักนินพบกับ Thong Tin เนี่ย พวกเขามักจะเล่นกันเหมือนอยู่ในสนามรบ ดังนั้นคุณจึงต้องรอดูเกมถึงจะรู้ ซึ่งก็คล้ายกันกับอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ได้มองว่าทีม Kinh Bac บักนินเนี่ยได้เปรียบในสนามนะ โค้ชของพวกเขาก็เข้าใจคู่ต่อสู้เป็นอย่างดี การเป็นทีมนอกสายตามันก็คือเป็นข้อได้เปรียบด้วย มารอดูผลการแข่งขันกันก่อนเถอะ ครับนั่นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศในแมตช์นี้ที่ผมนำมาฝากกันเป็นพรีวิวเล็กๆน้อยๆก่อนเกมเพื่อความสนุกกัน ซึ่งเพื่อนๆสามารถรอติดตามเชียร์โค้ชและก็นักกีฬาชาวไทยของเรากันได้ทางเพจและก็ช่อง On Sport ของเวียดนามกันได้เลยครับ แต่นอกจากอรอุมาและก็โค้ชเต้ที่ลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เวียดนามแล้ว ในคืนนี้เราก็ยังคงมีอีก 2 นักกีฬาชาวไทยของเราที่มีโปรแกรมลงแข่งขันกันด้วย นั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีและก็อัจฉราพรคงยศ ที่ก็จะลงประเดิมสนามฤดูกาลใหม่กับทีมซาริเยในลีกตุรกีเป็นแมตช์แรกในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเช่นกัน ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถติดตามชมการแข่งขันของนักกีฬาไทยของเราได้ทาง YouTube ช่อง TVF Volleyball TV ครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ